บ้านมาเพิ่ม
โอ้โฮ
เตาที่บ้านมาเพิ่มเอาคือ
แปดพุ่นน่ะ
แปด
ปาดปาดปาด
แปด
แปดเตาพุ่นน่ะเนาะนี่พ่อ
อยากได้สีปุ่นแม่คนบอกมาให้
เพราะมันปานนั่นน่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด โอ้โห นึ่งข้าว แปดเตาเลยดิ
ข้าวเหนียว
นึ่งข้าวแปดเตา
เราต้องไปตำไกลๆ หาห้องเดี๋ยวที่ไปตำคุณดอกตรงไปคุณดอก
มื้อนี้ตำหยังตำบักถั่วรึตำแตงมื้อนี้
มื้อนี้สงสัยจะตำมะละกอ
ตำมะละกอ
ตำมะละกอค่ะ
ตำมะละกอลาบปลาดุก ตำมะละกอกับลาบปลาดุกว่ามื้อนี้ เอาอาจารย์เพิ่นว่าคือว่าเพิ่นว่าบัดสิมีพระมาอีกอยู่แม่นบ่มื้อนี้
มาละดิสี่สิบคณะนี่
เมื่อวานก็มาแล้วได้
อ๋อ
คณะนี้มีสี่สิบแล้วว่า
มาแล้วสี่สิบปลายเด้
ก็สิว่าเป็นแค่ร้อยพุ่นติ
แกคนแล้วนี่ละยังมาอีกอยู่ข้างในมาแต่เช้า
อืม วัดป่าจิก วันสุดท้าย วันสุดท้ายงานปริวาสกรรมวัดป่าจิก อันนี้แผนกซีฟู้ดบ่เนี่ย
ซีฟู้ดค่ะ
โอ้ยไม่ได้ซักไม่ได้ซักตัวนั้นซักแล้วท่านแหงอยู่ ตัวนั้นซักแล้วท่านแหงอยู่
ตัวเก่งตัวเก่ง
มีสองก็สองตัวนั้นลงมาสี่ปีแล้ว ติดตากได้อยู่แล้ว แผนกซีฟู้ด มีแผนกซีฟู้ดด้วย มันธรรมดาที่วัดป่าจิก มีแผนกซีฟู้ดน้องพ่อ คนเบิ่งตัวตำบักทั่วหลาย
บ่
เบิ่งเขายังงงสองมือไปกินสิขึ้นพันแล้วไหม
โอ้
เจ็ดหกเจ็ดร้อย
ธรรมดาตัวนี้แสดงว่า เอฟ ซี เจ้าหลายเห็นบ่
ของคุณแม่ที่ บ่บ่น
โอ้
มันก็เป็นตะเบิงอยู่ในตำบักทั่วตำบักทั่วสอง แต่เจ้าบ่เคยเห็นเนาะ
ตั้งอกตั้งใจตำอย่างคักติสองมือติ
โอ้โห เป็นเราเราก็ดูอะ ตำบักทั่วไม่ตำคักตำแน่ไหม
มุ้ยมองลำมองเลียงเนาะ
มันตำจนจนว่าจน จนวัดสะเทือนไปแล้วตำบักทั่ว
ว่า ว่า อ๋อ
ก็เป็นบุญ <laughs> บาง บางก็ใจผิดเลย
เออ
ปริวาสกรรมมีหมอลำของบ่แม่นนะวะ ปริวาสกรรมคือการ เอาบทสวดเก่าๆมาท่องใหม่เพื่อไม่ให้มันลืมบ่ เนาะเป็นกนี้มาท่อง งานปริวาสกรรม เลี้ยงพระภิกษุสงฆ์ที่มาเข้าปริวาสกรรมบางบอกทำไมไม่มีหมอลำที่ <laughs> คนถาม ทำไมไม่มีหมอลำ หมูหมู หมูหมูกุ้ง ปริวาสกรรม ปริวาสกรรมบางทำไมไม่มีหมอลำ น้ำพริกแบบนี่อย่างนี้
น้ำยำค่ะ
อ๋ออันนี้ อ๋อเฮ็ดน้ำไม่ได้ราดเอาเลยเนาะ
แม่นจ้ะ
อืมมันจะง่ายมันจะง่าย น้ำยำน้ำยำหน้า ถวายพระภิกษุสงฆ์ น้ำยำน้ำยำอ๋อน้ำยำนี่เครื่องยำอยู่นี่ เครื่องยำเครื่องยำ เครื่องยำนี่ เห็ดหูหนูขาว อันนี้ไก่ทอด ไก่ทอดวัดป่าจิกไม่ใช่ไก่ทอด เค เอฟ ซี นะ ไก่ทอดวัดป่าจิกนี่อร่อยกว่า เค เอฟ ซี นะครับ ดูหมักไว้ก่อนหมักไว้คืนนึงนั่น ไก่ทอดไก่ทอดไก่ทอด เด็ก อาหารเตรียมไว้
แสดงว่าพระอาจารย์เคยลืมบอก ลืมบอกว่าเฮ็ดดอกไม้แล้ว อาจารย์สั่งไว้เฮ็ดดอกไม้ลืมบอกว่าเฮ็ดแล้วตรงว่า
มันเป็นว่าเราเนี่ยคือมันมาท่าน
น้ำจิ้ม
คือคือคนนี้
น้ำยำ แต่ว่าคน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 ก็เป็นยำ เห็นปะ
สิ้นหมดเนาะมันมาห่อน
น้ำ
พอบ่พอก็มาเด้ออาจารย์อะไรบ่พอก็ได้ลงมาควบกันเด้อ บ่เฮาบ่ได้บักนาวเฮาไปบ่ได้นาวเพิ่นปาดมาแต่ว่าเพิ่นเพิ่นปาดเอาใส่ออกไหมฮะได้เรียกไหม เออได้เรียกออกไหมเพิ่นเอาใส่มันผมเนาะใส่บักนาวไหม มันเป็นหยังคือจังได๋ มันก็บัดมือคนคือเขามีดเนาะ
เอาไปนี่ว่า
มันคือคมสิ
เมื่อเช้านี่ปาดบักนาวนะไอ้
คม
ปาดตุลุยตุลุยจังได๋ปื้อใส่มือเฮานี่เข้าจั่วโลด
บัดปาด
ปาดมันน่าว่าเข่ามา
อืมปาดบักนาวบ่เข้าแม่
เขามือยี่ของ
จั่วมือเจ้าของโลด มือตุลุยตุลุย
เลยบ่งามจ้ะ
โต ทำไมเธอเพิ่งตื่น
อากาศกำลังดีสวย
เขานอนในมื้อนี้นอนไว้ขนาดนอนทุ่มหนึ่ง
โอ้ตัวเขาสินอนได้
โอ้มันขึ้นนอนบ่หลับซ้ำสี่
หลับเฉยเลย
สี่ทุ่มนั่นเมื่อคืนก็ได้เมื่อตีสามแสบตาฮือว่ะ
ว่ามันสี่ทุ่มหรือเปล่า
นอนบ้านนอนนอนยากขนาดนอนบ้านบ่คือนอนอยู่หน้าเลย
เราจะนอนบ้านติมาขึ้น
เออนอนบ้าน
เอาเมนที่ไปนอนบ้าน
เปลี่ยนนอนเลยมานอนอยู่หน้าสามคืนสี่คืนเลย นอนว่าเขาไปข้ามเที่ยวนะเขาการเรียนกับอมนะไปหนองไปเรียนมาเลย
ก็ได้ยินเสียงเจ้ามา ไปยอมละกวนหมู่ไป
ตอนที่แล้วเขาลูกตีสามแล้วมาล้างหน้าเขาก็นอน
ไปยอมกวนหมู่
ก่อนไฟบ่พอใส่แม่นี่ดี มามีอินกินนี่
จ้าทันอยู่
อืม บ่ทานก็สิให้กินปลาหมึกดิบนี่ล่ะตำแก้วอะเนาะ เขาเป็นเชฟย่างปลาหมึก
ลวกน้ำร้อนน่ะมันจะง่ายบ่ต้อง
ขายมาก่อน
อืม
ย่าง กำลังปั่น
สุกแล้วจ้ารอเหลืองเฉยๆสุกแล้ว
ซื้อไว้ดอกปลาหมึกอะ
แมนเอาสีสันเฉย
แม่น
มื้อนี้เอาใหญ่ๆจุกๆก็ตาย
ๆฮะ
อันสุดท้ายใหญ่ๆจุกๆเลย
อันเมียนจ้ามาเลยเน้นๆ
<laughs>
จุกเลยวันนี้สุดท้ายแล้ว
กิน ย่างกินเคี่ยงบ่ได้
อืม กินให้ตัวแตกไปเลยดิ
บังคับ บังคับกินในเบิดความได้น่ะ
กินให้ตัวแตกไปเลย
กินให้เบิดเลยว่าสิ
อืม
บ่กินให้เบิดก็ห่อ
ให้คนละปั้นกินให้เบิดเด้อ
ห่อเมื่อยำบ้านก็ได้
กินให้ตัวแตกไปเลย
อิ่มบุญเนาะแต่ละคนคึกคักคึกคัก
ต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยมว่ามันหมูเว้ย
บัดที่นี่สิไปเต้นอาราบิกสิไปแข่งกีฬาโอ้ยคิดยากเนาะว่าฉันยกขายังบ่ขึ้นอยู่
เป็นตาอึดอัดเดะ
ว่ามันหยังดอกสิเป็นอันนั้นซักกะเยอน้ำเขา
ได้อยู่ดอกซักกะเยอหนูก็สิลงคือกันลงแล้ว
ลงซักกะเยอน้ำเขา
กีฬาแนวอื่นบ่ลง
แนวอื่นบ่ลงดอก พวกอันกระสอบนี่คือสิแล่นยากอยู่ดอก
โอ๊ยไปบ่เป็นดอกมันสิล้ม
ยากยากกระสอบยาก หนูเรียนปีนั้นหนูคัดขาเลยได้น่ะ
กลิ้งคะลึงคะลึงอยู่น่ะ
ขาปวดไปตั้งหลายมื้อ
เคยแล่นแล้ว
กระสอบก็กระสอบน้อยคนใหญ่บัดนี้จังซี่ล่ะนะ
เออ จ้องเจาะจ้องเจาะจ้องเจาะไป
อือ
เราต้องใช้อั่น
บัดที่นี่ได้ที่หนึ่งก็จะว้าวว่าแต่มันได้ที่หนึ่งแบบใดผู้ชายมันโดดเอา
เราเราต้องใช้เทคนิคเด้
ผู้ชายมันโดดเอาจังซี่
ย่างปลาหมึก
ไปโว้ย
ย่างปลาหมึกใส่บาตร
เจ้าของล่ะยัง
ย่างปลาหมึกถวายพระ อืม มีปลาหมึกย่าง ย่างเพื่อความสวยงาม
ใส่ก็แนวใส่ อย่าให้คนอ้วนมาทับก็แล้วกัน
เนี่ยมันง่ายมันง่ายเราสิรู้จักอ่ารู้จักหลักอ่าคันเฮามีธรรมาธิปไตยเนี่ยคนผู้เป็นใหญ่ก็สิมีธรรมของเจ้าของว่าเออคนเป็นใหญ่ต้องมีหน้าที่เฮ็ดอิหยังต้องกระทำอิหยังต้องเฮ็ดแบบใดทำแบบใดเว้าแบบใดปกครองแบบใดก็สิรู้จักหน้าที่เจ้าของส่วนผู้ที่อยู่ใต้การปกครองนะคันยึดหลักธรรมแบบเดียวกันก็สิเชื่อฟังผู้ที่เป็นผู้บังคับบัญชาหรือว่าผู้เป็นผู้ใหญ่อ่าก็สิเฮ็ดหน้าที่เจ้าของตามความเป็นลูกน้องเจ้าของคันเฮาต่างฝ่ายต่างเฮ็ดหน้าที่ของเจ้าของแล้วเนี่ยอ่าการที่เฮาสิอยู่นำกันเนี่ยมันก็สิง่ายเนี่ยคันผู้เป็นลูกน้องอยากเป็นผู้ใหญ่อ่าอยากเป็นลื่นความเพิ่นบ่เชื่อบ่ฟังคือจั่งผู้เป็นลูกนี่อ่าคันบ่ฟังความพ่อบ่ฟังความแม่อ่าเอาแต่ความเจ้าของจั่งซี้มันก็บ่มีการอ่าเชื่อใจกันบ่มีการเคารพนับถือกันก็สิเฮ็ดให้การปกครองในครัวเรือนเนี่ยอ่าบ่มีอ่าเขาเอิ้นว่าบ่มีความบ่มีความสมัครสมานสามัคคีแล้วมันสิบ่มีความสุขในการใช้ชีวิตเนี่ยเพราะฉะนั้นในฐานะที่เฮาเป็นชาวพุทธนะแล้วเฮาได้มาศึกษาธรรมะของพระพุทธเจ้าเนี่ยสิ่งพวกเนี้ยมันเป็นสิ่งไกลตัวเฮาที่เฮาควรสิพินิจพิจารณาแล้วก็นำไปใช้นะนำไปใช้นำไปปฏิบัติซึ่งเป็นหลักที่เฮาเฮ็ดได้ซุคนเด้ญาติโยมเฮาเฮ็ดได้ซุคนบ่ว่าจะเป็นฆราวาสญาติโยมหรือว่าสิเป็นอ่าอ่าภิกษุสงฆ์ก็ตามนะคือหลักธรรมพวกเนี้ยเป็นหลักธรรมที่เฮาสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้เพราะว่าคันเฮาพินิจพิจารณาหาเหตุหาผลการทำหยังอยู่ต่างๆเนี่ยเฮาสิกลายเป็นคนที่มีหลักมีฐานมีกฎมีเกณฑ์มีระเบียบมีวินัยพอเฮามีคุณธรรมพวกเนี้ยก็สิเฮ็ดให้ตัวของเฮาเนี่ยเกิดความสุขความสำบายในการเฮ็ดในการทำสิบ่เป็นคนเลาะแหละสิบ่เป็นคนอ่าอ่าสิคนเป็นคนที่มีค่าอ่ามีคุณมีค่าในตัวเจ้าของเพราะนั้นนี่คือหลักธรรมอีกข้อหนึ่งที่เฮาควรสิพินิจพิจารณาอย่างมื้อวานเอ้ยมื้อก่อนนั้นอาตมาก็ได้เว้าในเรื่องของอ่าการที่เฮาใช้ชีวิตเฮ็ดแบบใดจั่งสิเกิดความเจริญไปแล้วอ่าเพราะนั้นอันนี้ก็เป็นหลักธรรมอีกข้อ